จังหวัดยโสธรที่พระอุโบสถวัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายชันชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลวาระครบหนึ่งร้อยวันหรือว่าสตมวารแห่งการเสด็จสวรรคตเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระอุดมปัญญาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดยโสธรเจ้าอาวาสวัดอัมพวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระสังฆาธิการและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนาและก็สวดธรรมคาถาอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
โอกาสนี้ค่ะหัวหน้าส่วนราชการและกับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดยโสธรได้ร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แม้กาลเวลาสิล่วงเลยมาครบหนึ่งร้อยมือแต่พระมหากรุณาธิคุณยังคงสถิตในดวงใจของพระสกนิกรเสมอมา โดยพิธีสตมวารเทื่อนี้ค่ะเป็นการร่วมพลังแห่งความกตัญญูและเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลอย่างสมพระเกียรติ ทั้งนี้สตมวารนะคะเป็นคำในราชประเพณีและศาสนพิธีมีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีสัตตะแปลว่าร้อยและกวานแปลว่ามือรวมถึงวาระครบหนึ่งร้อยมือก็คือความหมายคือหนึ่งร้อยมือนั่นเองค่ะ ซึ่งตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ผู้ล่วงลับเพื่อความเป็นสิริมงคลและความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดค่ะ จากยโสธรนะคะไปที่นครพนมค่ะ บรรยากาศที่วัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารครบหนึ่งร้อยมืออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระครู่กิติสุตานุยุตรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีส่วนราชการพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมค่ะ สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลในเทื่อนี้ค่ะจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยมือหรือสตมวารซึ่งนับเป็นวาระสำคัญที่ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพระสกนิกรได้พร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจพระราชจริยวัตรและพระราชวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เพิ่นทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขและความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศชาติและประชาชนตลอดพระชนชีพอันเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ